เล่นกับลุงอุ้ยนะครับ ผ่านมาเห็นเกษตรพอเพียงเนาะลุงอุ้ยเนาะ ลุงอุ้ยอยู่แบบพอเพียงเกษตรผสมผสานครับ อยู่หมู่หนึ่งบ้านกับเชิงครับ ลุงอุ้ยก็ใช้ชีวิตแบบลูกทุ่งเนาะลุงอุ้ยเนาะ ลุงอุ้ยทำเองใช่ไหมนี่กับเพิงหมาแงนี่ ขออนุญาตเข้าเข้าไปใกล้ๆได้เนาะครับนิดหนึ่งเนาะ ครับผมสักหนึ่งนาทีสองนาทีก็ว่ากันไปครับ อันนี้ข้างข้างรั้วนี่ข้างหน้านี่ก็จะปลูกต้นไม้เนาะปลูกพวกปวบกินได้เลื้อยคลาน แล้วก็มีพวกอ่าไอ้มะละกอดกมากเลยครับนี่ มะละกอดกแห้งแล้วครับเนาะ ดกอีหลีอีหลอครับพี่น้องเว่าไทยป้อนลาวเด้อพี่น้องเด้อครับ ลุงอุ้ยครับ มะละกอไอ้พันธุ์ตั้มสมครับ พันธุ์นี้ดกนี่ทางเขานี่โอ้ยเพิ่นอยู่แบบพอเพียงผสมผสาน อยู่ไกลหนองน้ำใหญ่ มีหนองน้ำมีชลประทานข้าวก็สวยครับพี่น้องงาม นี่ครับผมนี่บรรยากาศเพิ่นก็อยู่แบบชีวิตแบบลูกทุ่งนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องผมกลับมาแล้วครับบ่าวอีสานกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผมชีวิตคนชายแดนเนาะครับเนาะลุงอุ้ยเนาะ ชีวิตคนอ่า คนชายแดนครับผมคนอ่าเขตพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง บักฮุงปลูกแค่สามต้นสี่ต้นนี่ก็กินบ่เบิดครับผมนี่ จะได้ปลูกดักปลูกเทมีวิธีป่ะครับ เฮ็ดจะได้คือปลูกในดกแท้ลุงอุ้ย ลุงอุ้ยปลูกแบบไหนคือดกแท้ครับ อันนี้ก็เอาเอาไว้เอาไว้เพื่อเอาไว้เลี้ยงนี่งัวครับมีของงัวข้างนอกครับเอาไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง อันนี้ก็เฮ็ดหม่องครัวกับเขา นี่บอกครับเพิ่นอยู่แบบอนามัยสะอาดสะอ้าน อยู่เป็นเรียบร้อยเพิ่นเป็นเป็นระเบียบเรียบร้อยครับพี่น้องครับผมเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยครับ น้ำใช้ก็เอาไว้นี่เอาไว้ให้ โอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะลุงอุ้ยเนาะ อันนี้ก็ทำเองหลังคาสันไทย เพิงหมาแงน ก็ไว้อยู่ไว้พักผ่อนนะลุงอุ้ยเนาะ ลุงอุ้ยสร้างหมดประมาณกี่หมื่นลุงอุ้ย ไม่ถ้ายังไม่เสร็จดีนี่ประมาณจะ โอ้หมื่นกว่าบาทก็ไม้ตัวเองอะไรตัวเองอะเนาะ ไม้เองของตัวเองหมดครับนี่ครับของของตัวเองหมดเลย ก็ทำเองไม่ได้จ้างช่างอะไรเนาะ โอ้ถ้าจ้างเขานี่หมดเป็นแสนเนาะ โอ้ครับดูครับนี่ทำเองอะไรเองหมดเลยครับลุงก็เป็นช่างอยู่แล้วครับลุงรับเหมาไหมครับนี่ไปทำบ้านอะไรคนอื่นบ้างไหมนี่ อ๋อทำเหมือนกันป่ะครับ อ๋อถ้าทำนี้จะอ่าเผื่อเผื่อมีใครสนใจลุงอุ้ยนะครับเนาะถ้าลุงอุ้ยก็รับสร้างบ้านทรงไหนก็ได้หมดนะลุงอุ้ยเนาะ สนใจก็ติดต่อลุงอุ้ยครับเลี้ยงหมูด้วยนี่ ลุงอุ้ยเลี้ยงหมูกี่ตัว ลุงอุ้ยเลี้ยงหมูเกือบยี่สิบตัวครับผมไอเป็นอันเลี้ยงแบบไม่ไม่ไม่มีกินไม่มีอะไรนะครับลุงลุงบอกว่าไอคนที่กำลังเริ่มทำสวนเกษตรเลี้ยงหมูครบวงจรอะไรเกษตรผสมผสานนี่ ลุงบอกว่าอย่าท้อใช่ไหมครับผม อ๋อท้อได้แต่อย่าถอยครับลุงก็ขยันครับนี่ไปเก็บของเก็บอะไรเนี่ย นี่ครับลุงบอกว่าท้อได้แต่อย่าถอยครับพี่น้อง นี่ก็คลิปเดินมาเดินมาถึงอ่าสามสองสามนาทีครับผมก็ อ่าก็คงจะพอนะครับเพราะว่ามันพายุเข้าเนอะลุงอุ้ยเนาะ ฝนก็ตกด้วยอะไรด้วยแหละนี่ลุงตกตีฝ้าด้วยไหมครับนี่อนาคตนี่ อ๋ออนาคตตีฝ้าตีอะไรเนาะโอ้ไฟเขาเดินมาเรียบร้อยเลยครับนี่ โอ้โอ้ลุงเดินไฟนี่หมดเยอะไหมลุง ดูเดินไฟหมดหมื่นกว่าบาทเลยบ่ครับสายสายดำแพงเนาะ
สายดำนี่สาย
โอ้ประมาณกี่เมตรเนี่ยยาวนะนี่
สามร้อยกว่านะ
สามร้อยกว่าเมตรนะครับลุงเนาะครับผมครับ ลุงก็อยู่แบบพอเพียงเนาะลุงเนาะ ครับลุงก็ขอบคุณมากเด้อลุงเด้อครับผม